ไผนอน
แม่จ๋า
แม่จ๋ามันนี่ อุ้มพ่อ ปะปะปะ ลงมาลงมา
อีกคนนึงไปไหน
เร็วกินก๋วยจั๊บ มา พลอย เมื่อคืนคือพอเป็นกาว เอา บ่คุ้มค่าน้ำมันเลย บ่คุ้มค่าน้ำมันเลย
แม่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 
วัดดับตึงเลย
ใช่ นะ
บีบนะ
มามามาเร็ว มา โอ้ สิมาบ่นี่ สิลงบ่ หือป้าใส่หัวเสยสิลงบ่ สิลงบ่ ไม่เออ
ไปก่อนนะ
เพลง
บ้า
บัดนี้ข้าเจ้าไปเขาไป
แม่ข้าแม่ข้าผู้
บอกร้องเพลงเมื่อคืนทำไมไม่ร้อง หืม
ชอบหญิงตรง
น้องเป็นสาวคอน
กัน
นั่นร้องดีดีดอกงามยังสิ เรื่องเวทีเหมือนบ่ห้อง น้องเป็นสาวคอน มีจิรีแต่ผู้นั้น มามาลงมาเร็วพอสื่อกวยจับมานี่เร็ว ไปแล้วเด้อ
ไปพ่อ
บ๊ายบาย
อ่ะทาครีมทาครีมให้ย่าทาครีมให้ย่าทาครีมให้ย่า เอออ่ะนวดนวดต่อนวดต่อ
เอากางเกงม่วงไปเช็ดดิ
เอาไปใส่ให้น้อง เอากางเกงให้น้องใส่ไป พี่พลอย เออ เอานวดนวดนวดโอ้ยมีแรงดี
ไปแล้ว
ทาแล้วนวดเลยทาแล้วนวดเลยนวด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  เออนวดเลยนวดเลยเออ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยหายแล้ว
อืมตุ๊กตา